สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มจะพามาดูที่ดินนะคะ อัปเดตแปลงที่ดินนะคะ บ้านสวนซ้ายคลอง14ค่ะเนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ อันนี้คือตรงนี้นะคะจะเป็นวิวนะคะ วิวสวนวิวทุ่งนา ตรงนี้ทางเจ้าของเขาจะ ปลูกกล้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ได้มาปลูกกล้วยได้ประมาณ2 เดือนแล้ว เนี่ยค่ะ บรรยากาศเนาะแล้วก็มีบ้านสวนมีเพื่อนบ้านด้วย นะคะ อันนี้แปลงที่ดินนะคะ เราว่างอยู่3แปลง200 ตารางวาค่ะ ซึ่งที่ดินนะคะจะมีขนาด200 ตารางวา3แปลงนะคะ แล้วก็1ไร่ เราขายเป็นเงินสดหรือว่าแบ่งชำระได้1ปีนะคะถมสูงกว่าถนนประมาณ20 เซนนะคะ มีรั้วคาร์บอยให้เป็นที่เรียบร้อย ไฟฟ้าประปามีให้ครบด้วยนะคะเนี่ยค่ะ หน้ากว้างประมาณ18 เมตรนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ถนนก็จะรกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวทางเจ้าของก็จะมาเคลียร์ลิง นี่ค่ะ นี่ก็จะเห็นจุกประปาเนาะเนี่ยค่ะ ไฟฟ้ามีให้ครบ ตอนนี้นะคะ โครงการของเราจะว่างอยู่เงินสดนะคะ ว่างอยู่3แปลง200 ตารางวา แล้วก็1ไร่นะคะ สนใจราคานี้นะคะ อยู่ที่ 950,000 บาทหน้ากว้าง18 เมตร ลึกประมาณ50 เมตรนะคะ และที่สำคัญห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาที่นี่ก็ประมาณ 12 กิโลค่ะ แล้วก็ ไปหนองแคสระบุรีก็8 กิโลค่ะ แล้วก็ออกจากสกัด5จากนี้ไปนะคะ สกัด5ประมาณ3 กิโลก็ไปลัดออกไปนครนายกไปถนน33ได้อีกสุวรรณสอนนะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศเนาะถนนโครงการก็กว้างถึง6 เมตรนะคะ ยกเป็นที่สาธารณะนะคะ เนี่ยค่ะอยู่สวนบรรยากาศยามเย็นน่าอยู่มากๆค่ะ สนใจทักมานะคะ 0841320179 ค่ะ สวัสดีค่ะ